คนหนุ่มสาวมาเถิด กลับบ้านเกิดที่เคยเนาแดนบ้านเก่าเจ้าเกิดกาย เจ้าอย่าหลง หลงผีฟ้าลงมาเยือนหลงผีเฮือนหวังเกื้อกูลหลงผีนายกายสาบสูญความสมบูรณ์บ่ได้มาจากมัน พวกมันถูกเลือดเราไป เร็วไวรีบทวงเอา
หลังจากที่ได้เดินทางเดินสายเยี่ยมเยียนประชาชนต่างจังหวัดแล้ว ช่วงแรกๆไปครับ หลังจากนั้นภูมิพลไม่เคยไปเลยนะครับ แทบจะไม่เคยไปต่างจังหวัดอีกเลยอ่ะ ไปพอถ่ายเทปเสร็จเลิก ไม่เคยไปครับ หันมากลายเป็น Family Man พ่อบ้านแสนดีมีครอบครัวต้องดูแลครับอันนี้เปลี่ยนบทใหม่เขาจะมีบทพอต่างจังหวัดจบเลิก แล้วเอามาฉายอยู่ซึ่งไม่เคยไปแล้วไปทีเดียวเลิกเลยนะ แล้วก็ทีนี้มาแล้วมาเล่นกล้องถ่ายวิดีโอเขามีกล้องแคนนอนนะถ่ายนู่นถ่ายนี่ ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ตอนนี้ออกงี้แล้ว ต่อมาเปลี่ยนใหม่ครับ หันมาตระเวนเยือนต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ช่วงปี2503 2506นะครับ ไปต่างประเทศเนี่ยอุตลุดเลยทีนี้นะ การไปต่างประเทศครั้งนี้นะครับ สร้างเครดิตให้กษัตริย์ เพราะรัฐบาลเนี่ย คือสฤษดิ์เนี่ยต่างประเทศไม่ยอมรับเอากษัตริย์ออกไปแทน ยกเครดิตขึ้นมายกระดับครับทำให้ราชวงศ์จักรีภูมิพล ได้รับการยอมรับเคียงบ่าเคียงไหล่กษัตริย์ในนาอารยประเทศ โดยเริ่มต้นจากการเสด็จเยือนเวียดนามใต้อินโดนีเซีย พม่า ไปพม่านะครับ สมัยจอมพลป.เนี่ยภูมิพลบอกว่ากูไม่ไป ฉลอง 2,500 ปีพุทธศาสนากึ่งพุทธกาล บอกว่ากูไม่ไปเว้ยต้องถอดรองเท้าเข้าโบสถ์เข้าวัดกูไม่ไป พอยึดอำนาจเสร็จไปครับ ไม่ต้องบอกถอดรองเท้าเองครับถอดเองเดินเข้าวัดเฉยเลย ไอ้นี่คือภูมิพล นักตอแหลแล้ว ตอนเผาอยู่ไม่ไปสฤษดิ์อยู่ไปเฉยเลย แล้วก็เสด็จเยือนประเทศตะวันตก15ประเทศ7เดือนนะครับ ตั้งแต่14มิถุนายน2503ที่อยู่นานที่สุดคืออเมริกา อเมริกานี่ต้องไปเดินสายล็อบบี้เต็มที่ครับ หางบประมาณหาสารพัดนะ ไปขอเฮลิคอปเตอร์เพื่ออะไรครับเพื่อจะมาทำฝนเทียมเพื่อเสด็จพระราชดำเนินเขาบอกเขาสู้กับคอมมิวนิสต์ วิธีการจะสู้คอมมิวนิสต์คือขอเฮลิคอปเตอร์จะได้เสด็จ จะได้ไปถ่ายวิดีโอนะมาออกข่าว 2 ทุ่ม ใช้ทุกๆวันนี้แหละครับเนี่ย ตอนไปวอชิงตันนี่เป็นข่าวใหญ่เอิกเกริกมากครับ ภูมิพลเนี่ยโบกมือนั่งรถลีมูซีนเปิดประทุน บนถนนเพนซิลเวเนีย คงจะเห็นภาพเก่าๆนะครับ เรียกว่า กล่าวสุนทรพจน์ ต่อ สภาคองเกรส ยกย่องหลักการทางการเมืองแบบอเมริกัน ชื่นชมอเมริกาครับว่าเป็นพี่ใหญ่ ดูแลประเทศเล็กๆที่ถูกลุกลาน ถ้าไม่มีอเมริกาประเทศไทยโดนคอมมิวนิสต์บุกแล้วว่าไปนู่น การเสด็จเยือนเมืองหลวงในยุโรป14เมืองหลวงนะครับ ไป14เมืองเลยไปมันครบเลย มีการปูพรมแดงต้อนรับ ราชวงศ์ในยุโรปต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ เพราะกลางเดือนมกราคม2504ก็กลับไทย มีการต้อนรับอย่างมโหฬารครับประชาชนไม่น้อยนะครับประมาณ1 ล้านคน เรียงรายสองฟากถนนตั้งแต่สนามบิน พระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ มีการย่ำระฆังจุดพลุดอกไม้ไฟ มันได้อะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อันนี้ครับคือทุ่มทุนอลังการงานสร้างให้มันก็เลิกอะ มีประโยชน์ไหมไม่มีประโยชน์เลยแต่ก็ต้องทำ เพื่ออะไรครับเพื่อโฆษณากษัตริย์2-3 ปีหลังจากนั้นภูมิพลสิริกิติ์ก็ไปเยือนอีกหลายประเทศรวมทั้งอังกฤษสหรัฐ ซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญที่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ ส่วนประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงถูกข้ามไปครับไม่เอา พวกอินเดียเวียดนามเหนือกัมพูชาลาวจีนโซเวียตอันนี้ไม่เอาครับ สหรัฐก็ได้ช่วยเผยแพร่สถาบันกษัตริย์อย่างเต็มที่ครับ ที่สำคัญคือสำนักข่าวสารอเมริกัน United States Information Service ซึ่งปัจจุบันเลิกไปแล้วนะครับ สมัยนู้นยังมีอยู่นะเดี๋ยวนี้เลิกไปแล้ว ให้งบประมาณสนับสนุนการโฆษณาชวนเชื่อ จัดซื้ออุปกรณ์ครับมีหน่วยตะเวนฉายหนังเนี่ย เชิดชูเจ้าด่าคอมมิวนิสต์ทุกวันที่ยังใช้อยู่นะครับแบบรูปแบบนี้นะ ถ้าคุณไปป่าหวายนะ ลบพิเศษลพบุรีเนี่ยนะ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ คุณไปดูเวลามาแสดงนะ แสดงแล้วเมื่อแล้วแต่ลงท้ายก็จะน้ำเน่าอย่างนี้ครับ ชาติศาสตร์กษัตริย์ ผมไม่รู้ว่าถ้ากษัตริย์มันตายหรือไม่มีกษัตริย์เนี่ยมันจะอยู่กันยังไงเนี่ย ตอนนั้นยูซิสสำนักข่าวสารอเมริกันก็มีหน้าที่ทำรายการโทรทัศน์วิทยุครับ ต่อต้านคอมมิวนิสต์เชิดชูเจ้าผมว่าทุกวันนี้ไอ้ที่เราเห็นข่าวสองทุ่มนะ ก็มาจากอเมริกาสมัยนู้นนั่นแหละ การเยือนต่างประเทศต่างๆครับอเมริกาเขาเจริญกว่าเราเขามีทำภาพยนตร์วิดีโอส่วนพระองค์เนี่ยนะ แล้วก็นำออกฉายทางโทรทัศน์ครับ เมื่อก่อนนี้ฉายตามโรงหนังด้วยนะบางทีทำเป็นเรื่องเลย <laughs> เรื่องยาวเลย แล้วก็มีองค์กรพัฒนาระหว่างประเทศของอเมริกาเนี่ย ของสหรัฐเรียกว่า USAID United States Development เนี่ย ทำอะไรครับ อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะ พิมพ์โปสเตอร์พิมพ์ปฏิทิน หลายแสนแผ่นครับ ที่มีรูปภูมิพลและสิริกิติ์ พิมพ์มาทุกปีนะ เพื่อแจกจ่ายทั่วไปทั่วประเทศและในชนบทครับ รูปของภูมิพลสิริกิติ์เนี่ยกลายเป็นสิ่งประดับฝาผนังอย่างเดียว ที่ชาวบ้านจะมีได้มันโจรเนี่ยไม่มีอะไรก็มีรูปในหลวงราชินี รูปอื่นไม่มีครับ ก็เลยกลายเป็นที่มาของว่ารูปที่มีทุกบ้านเพราะคนมันจนไม่มีอะไรจะติด ถือว่าโอเคครับได้ผลจริงๆอะนะ นอกจากนั้นก็ยังได้เปิดขยายกลุ่มครับ คล้ายๆ สมาชิกชมรมคนรักเจ้า เขาไม่ได้เปิดเป็นชมรมธรรมดานะ เขาได้ทุกทางเปิดโอกาสให้ชนชั้นสูงเนี่ย มาบริจาคเงินครับ มาอาสาสมัคร เขาคัดเลือกครับ คัดเลือกคนเก่งคนดีเข้าพบ ขยายบริการเป็นเจ้าภาพงานศพ ใครอยากพระราชทานเพลิงศพถวายน้ำอาบศพ พระราชทานน้ำสังสมรส ใครอยากได้เครื่องราชครับ ไอ้พ่อค้าจีนเนี่ยนะ ขอโทษคนจีนเขาก็อยากได้เครื่องราชบางทีตัวเองไม่อยากหรอกแต่พ่อแม่อาป้าอาม่าอากงอาแปะ ปู่ย่าตายายอยากครับ อายุมากแล้วนะ อาศัยแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัว อยากได้เครื่องราชโอ้ไม่ยากหรอกครับ10 ล้านครับ20 ล้านว่าไปนะดูกระเป๋า ก็มีไอ้ในหน้าค้าเครื่องราชเนี่ย ผมขอโทษไอ้เครื่องราชลงทุนนะครับไม่กี่บาทนะมาเป็นเข่งนะครับ แต่ที่สำคัญมันต้องมีใบอนุญาตนะคุณไปติดเองไม่ได้ติดเองตำรวจจับนะครับ คุณไม่ได้ให้เงินในหลวงเขารีดไถคุณคุณไม่ได้ให้เขา10 ล้าน100 ล้านเนี่ย คุณไปติดเองถ่ายรูปนี่ตำรวจจับนะครับ มีบางคนไปหาเสียงแล้วไปติดไอ้เครื่องราชเนี่ยไม่ได้ติดไปทำบ้าเลย มันเอาของราคา5 บาท8 บาทมาขายคุณเป็น10 ล้าน100 ล้านเนี่ยธุรกิจเจ้ามันฉลาดมาก มันสร้างความผูกพันแล้วมันได้เงินด้วยนะ เอามาเป็นพวกด้วย อย่างทักษิณกับคุณหญิงพจมานยังไงเขาก็รักเจ้าเพราะว่า เจ้าเนี่ยเป็นคนประทานน้ำสังสมรสเขาได้แต่งงานกันเพราะเจ้าอ่ะ ถ้าเจ้ามันไม่มาลดน้ำแต่งงานกันได้ไหม <laughs> เป็นเกียรตินะครับ บางคนพ่อแม่ปู่ย่าตายายเอามีไฟ มาจากไหนไม่รู้ พระราชทานเพลิงศพ ไอ้ต่างๆนี่มันสร้างคนให้เป็นทาส มันสร้างความต่างนะครับไม่ใช่เป็นเกียรตินะ มันทำให้ตัวคุณตกต่ำนะครับ ตัวคุณแต่ละคนน่ะมันมีเกียรติอยู่แล้วมันเป็นมนุษย์ คนจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรือไม่มันอยู่ที่การกระทำครับมันอยู่ที่ว่าคุณรักมนุษย์ด้วยกันหรือเปล่า แต่มันแปลกนะ คุณถือว่าเจ้ามันพระราชทานน้ำสังสมรส มาเป็นพิธีอะไรของคุณเนี่ยนะอย่างไอ้สุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย ลูกมันแต่งงานเนี่ยสิรินธรไปพระราชทานน้ำสังสมรสไปประทานเนี่ยมันมีเกียรติตรงไหนครับ สุเทพมันชัดดาแบงคอก หัวหน้ากปปส.ตัวจริงคือสิรินธรเนี่ยไปงานแต่งงานเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่ใช่เกียรติเพราะคนที่มันมามันไม่มีเกียรติครับ มันมาสร้างความเชื่อสร้างระบอบ ที่ถือลำดับชนชั้นน่ะถือลำดับชั้น ว่ามันเหนือกว่าเรามันดีกว่าเรามันวิเศษกว่าเรา เราต้องเคารพเราต้องก้มหน้า เราต้องคุกเข่าครับ อันนั้นมันเป็นระบอบที่ทำลายความเป็นมนุษย์ มันจะมีเกียรติตรงไหน ก็ไม่ธรรมดาครับไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ให้แล้วให้เลยนะ คนที่ทำงานรับใช้ครับใกล้ชิดบริจาคเงินเป็นก้อนใหญ่นะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะได้เป็นคุณหญิงครับ ไปเรียกนางไม่ได้ครับเรียกนางผิดนะครับ คุณจะไปเรียกนางพรทิพย์รถไม่ได้คุณต้องเรียกคุณหญิง อันนี้เขารับใช้ครับรับใช้เต็มที่แล้วคนเป็นคุณหญิงมันก็ต้องคิดว่ากูเป็นคุณหญิงได้เพราะอะไร กูเป็นคุณหญิงได้เพราะว่าในหลวงเขาแต่งตั้งนะ <laughs> คุณหญิงพจมานคุณจะไปเรียกเขานางพจมานได้ไหม เขาก็ต้องสำนึกในบุญคุณใช่ไหมครับ ใครตั้งอ่ะในหลวงในหลวงตั้งให้ฟรีไม่ใช่ บางทีไปใน50 ล้านไปวังไกลกังวลนะครับแล้วทำไมจะไม่ได้เป็นคุณหญิงใช่ไหม เสียเจริญนะคุณหญิงวรรณาศิริวัฒนภักดีให้ไปกี่ร้อยล้าน ฝากหมอหยองไป200 ล้านนะครับ คุณไม่ให้เงินเขาเนี่ยคุณไม่สนับสนุนเขาเนี่ยคุณจะได้เป็นคุณหญิงไหม แล้วเสร็จแล้วคุณก็ไปหลงไอ้ความเป็นคุณหญิงไปที่ไหนเขาเรียกคุณหญิง ถ้าคุณเชื้อสายใกล้ชิดก็เป็นท่านผู้หญิงครับ ท่านผู้หญิงจรุงจิตมีหน้าที่ทำอะไร มีหน้าที่บ่อนทำลายประชาธิปไตย ท่านผู้หญิงจรุงจิตอะไรทีฆะอะไรของมันเนี่ยนะ <laughs> ตัวแสบที่สุดเนี่ย แล้วก็สามัญชนต้องพูดกับกษัตริย์พูดกับเจ้าด้วยราชาศัพท์ คือมันดูถูกเราทุกอย่างเลยนะ มันหลอกเอาเงินแล้วก็ให้เครื่องราชตั้งให้เป็นคุณหญิงพระราชทานน้ำสังสมรสพระราชทานเพลิงศพ เวลาพูดกับเจ้าครับคือดูแล้วมันทุเรศ คุณเป็นคนมีความรู้การศึกษาเรียกตัวเองว่าพระพุทธเจ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ว่าอะไรครับ บางคนเขาไม่ชอบมากๆที่ผมไปเรียกกษัตริย์เต็มที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแปลว่าเท้าอันประเสริฐของพระเจ้าอยู่เหนือหัวของฉันเนี่ย เวลาเราเรียกเนี่ยเราคิดดูนะครับว่ามันดูถูกคนขนาดไหน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ บาทนี่คือตีนครับ บาทเท้าเนี่ย ภาษาไทยตรงๆคือตีน อยู่บนหัวของเราอ่ะ อันนี้มันแสดงความเป็นคนตรงไหน คำขึ้นต้นและลงท้ายในการพูดต่อกษัตริย์อย่างเป็นทางการ คณะราษฎรยึดอำนาจรัชกาลที่7นะเรียกตัวเองว่ายังไง ขอเดชะฝ่าลงธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมแปลว่า ขออำนาจละอองฝุ่นใต้ฝ่าเท้าของท่าน ปกป้องศีรษะและกระหม่อมของข้าพเจ้า อันนี้คือคำแปลตรงๆนะครับ คือเอาหัวของเราเนี่ยนะ ไปวางใต้ละอองของฝุ่นเท้าของกษัตริย์อีกที มันเท่ตรงไหนครับไม่เข้าใจ ซึ่งแม้แต่กษัตริย์ต่างประเทศหรือพระพุทธเจ้าเองนะสิทธัตถะเนี่ยนะ มีเชื้อสายกษัตริย์ ก็ไม่เคยได้รับการยกย่องเทิดทูนสูงส่งอย่างเจ้าไทย เจ้าไทยคุณเรียกกษัตริย์ไม่ได้นะครับคุณต้องเรียกพระมหากษัตริย์คุณไปดูรัฐธรรมนูญนะทุกตัวจะเขียนพระมหากษัตริย์ สมัยยึดอำนาจทีแรกเขาเรียกกษัตริย์ คุณเรียกไม่ได้ผิดนะครับต้องเรียกพระมหากษัตริย์ ที่สฤษดิ์ฟื้นคืนอีกอย่างหนึ่งพ้องกับราชศัพท์ก็คือ การหมอบกราบซึ่งถูกยกเลิกไปอย่างเป็นทางการในสมัยรัชกาลที่5แล้วก็สั่งยกเลิกห้ามหมอบกราบครับเดี๋ยวมันจะมายึดเรามาดอกเราป่าเถื่อนยกเลิก สฤษดิ์นี่เก่งนะไปฟื้นฟูการหมอบกราบ ยึดถือทุกวันนี้ครับ ตอนจอมพลป.ขึ้นมามีอำนาจจอมพลป.ขึ้นมานี่หมอบกราบไม่มีหายไป แต่ว่า ลูกหลานของเจ้าคนรับใช้ต้องหมอบคลานต่อเจ้าในที่สาธารณะ หลังๆทำกันหมดเลย ซึ่งมันแปลกนะ ไอ้การหมอบกราบที่มันเท่ากับดูถูกตัวเองแล้วก็ดูถูกกษัตริย์ด้วยนะ แต่ได้ว่ากษัตริย์นี่โคตรงี่เง่าเลยทรงพระเสโทแล้วทำไมต้องหมอบกราบจริงไหม มันย้อนแย้งไหมครับขัดแย้ง ทรงในยากพระประชาชนแล้วทำไมคุณต้องหมอบกราบให้มึง ทำไมคุณดูข่าวสองทุ่มเวลาสิรินธรหรือใครไปงานศพมันนั่งบนเก้าอี้นะ เจ้าภาพใส่สุดอย่างดีนั่งกับพื้น คุณไปดูแม้แต่องค์เล็กองค์น้อยหรือแม้แต่คนที่ว่าดีที่สุดของมันนะอุบลรัตน์เนี่ย เวลาคุณพูดมันทำไมคุณต้องนั่งกับพื้นยกมือ ไอ้รายการรุ่นนี้เกิดมาคุยทำไมมันคุยกับไอ้จุฬาภรณ์โถปากอ้าไม่ยกมือ นั่งกับพื้น มันทุเรศไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันแสดงออกเนี่ย มันแสดงความดูถูกเย้ยหยันมาตลอด ราชาศัพท์และการหมอบกราบ เป็นวัฒนธรรมที่ตอกย้ำความต่ำต้อยที่สุดของประชาชน และความสูงส่งลาพุทธเจ้าของกษัตริย์ ภายใต้ระบอบสมเด็จสิทธิราช ที่กลืนกินสังคมไทยมากขึ้นทุกที โดยอาศัยกลไกรัฐด้านการศึกษาและศาสนา ที่มีตัวหลักสำคัญสำคัญนะครับคือหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลเนี่ยแหละ รัฐมนตรีศึกษาที่ทำงานรับใช้กษัตริย์อย่างถวายหัว โดยจัดบทเรียนประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มุ่งเน้นแต่การเทิดทูนกษัตริย์ราชวงศ์จักรี แล้วก็ลบเรื่องราวการปฏิวัติ 2475 ลงโดยสิ้นเชิงครับ
ฟังคุณลุงแล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ ธงชัยเฉลิมพลเนี่ยนะคะแล้วมาคิดว่าโอ้โหงบประมาณเงินภาษีของประชาชนนะคะที่ถูกรัฐเนี่ยบังคับให้จ่ายเข้ารัฐไปนะแล้วไม่ได้ได้อะไรกลับมามากมายนะคะแต่ได้แต่ละอย่างนี้ต้องต่อสู้นะเสียเลือดเสียเนื้อนะต้องพูดจริงๆเลยนะคะกว่าจะได้สวัสดิการคืนกลับมานะคะทั้งที่เวลามันเอาเงินภาษีจากเราไปเนี่ยนะคะมันใช้กำลังอำนาจของรัฐมาบีบเอาไปนะคะแต่ว่าพอเวลาคืนผลประโยชน์มากับประชาชนนี่ประชาชนต้องกลับไปแลกชีวิตนะเพื่อมาได้มาอีกนะคะแต่พวกกษัตริย์นี่นะคะคุณลุง มันเอาไปใช้ไปถลุงอะไรแต่ละอย่างที่คุณลุงเล่ามาเนี่ยนะสะอิดสะเอียนมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นธงชัยเฉลิมพลนะคะที่เอาเส้นขนของมันเนี่ยนะคะไม่รู้ส่วนไหนนะคะ มาแล้วก็มาใส่ใน ช่องนะคะทำลี้ลับแล้วก็มาเอาพระพุทธรูปนะคะไปแปดเปื้อนกับพิธีกรรมต่ำทรามแบบนี้นะคะคุณลุงแถมยังมีการเจิมแป้งกระแจะจันอะไรที่คุณลุงเล่ามานี่มันโสโครกสิ้นดีเลยนะคะ แล้วก็เอาพระไปปะปนมั่วไปกับไอ้พิธีกรรมไสยศาสตร์ลวงโลกพวกนี้นะคะแล้วก็ให้ทหารนี่นะคะเหมือนแบบยิ่งกว่ากินยาบ้าอีกนะคะพวกนี้นะคะก็คือหลงบ้าอะไรไปถือธงแล้วก็คิดว่าตัวเองนี่กลายเป็นแบบกึ่งนักรบที่แบบสืบสายอะไรมาจากกษัตริย์อะไรแบบนี้นะคะบ้าๆบอๆคือเงินของประชาชนน่ะคุณลุงที่พี่น้องก็ถามในห้องแชทนะบอกว่า มันหมดไปเท่าไหร่กับไอ้พิธีกรรมเนี่ยเพื่อที่จะสร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้กับกษัตริย์ภูมิพลและครอบครัวขึ้นมาเนี่ยค่ะคุณลุงมันหมดกันไปเท่าไหร่แล้วนะคะเนี่ยค่ะตั้งแต่มีพิธีกรรมตั้งแต่คุณลุงไล่มาตั้งแต่สฤษดิ์เนี่ยได้ฟื้นขึ้นมานะคะแล้วก็ทำกันมาต่อเนื่องกันมาเป็นสิบ สิบปีนะคะจนมีความแข็งแกร่งแข็งแรงในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยต้องยอมอยู่ภายใต้ไอ้วัฒนธรรมที่เขาครอบเราไว้เนี่ยนะคะโดยที่มันหมดเงินน่ะนะคะไอ้เรื่องความเลวร้ายของระบอบที่มันทำลายจิตวิญญาณของประชาชนมันก็ส่วนหนึ่งแล้วแต่ที่เงินที่มันเสียไปกับไอ้พิธีกรรมพวกนี้นะคะแล้วจนมาถึงไอ้เรื่องคุณหญิงคุณนายเนี่ยนะคะที่เอาไว้สร้างเครือข่ายนะคะแล้วเครือข่ายพวกนี้เนี่ยในที่สุดเนี่ยเห็นชัดเจนที่สุดก็ช่วงกปปส.เนี่ยค่ะคุณลุงที่มันพากันโผล่หน้าโผล่ตาออกมาว่าที่มันได้ผลประโยชน์แล้วมันก็ให้ผลประโยชน์กับสถาบันกษัตริย์เอาไว้เนี่ยแล้วก็ตอนนี้มาปกป้องขุมอำนาจขุมสมบัติของตัวเองเนี่ยค่ะโดยการทำลายประชาธิปไตย มันหมดเงินไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยค่ะคุณลุงมันน่าจะมีคนเนี่ยคำนวณออกมานะคะประชาชนเนี่ยจะได้รู้กันไปชัดๆเลยว่าคุณรู้ตัวกันไหมนะคะว่าเราเสียเวลานะเสียเงินเสียทองไปกับครอบครัวไม่กี่คนพวกนี้นะคะแล้วสิ่งที่เขาให้ตอบแทนเราเนี่ยนะคะก็คือไอ้เหงื่อหยดเดียวลวงโลกเนี่ยนะคะกับการรัฐประหารที่ปล้นอำนาจซ้ำซากนะคะรัฐบาลที่พยายามจะทำเป็นแยกกษัตริย์ออกไปนะคะว่ากษัตริย์ไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาประเทศตั้งหน้าตั้งตาสร้างโครงการใหม่ๆนโยบายใหม่ๆขึ้นมานะก็อยู่ไม่รอดนั่นก็คือไทยรักไทยนะคะพูดตรงๆว่าพี่น้องในห้องแชทเขาก็เจ็บปวดนะดิฉันก็ได้อ่านแล้วดิฉันก็รู้สึกเจ็บปวดไปด้วยกับเงินที่เราสูญเสียไปค่ะคุณลุงฟังคุณลุงเนี่ยนะ ค่ะ
ตรงนี้นะครับ มันเป็นเรื่องจำเป็นนะ จำเป็นที่ต้องทำ จำเป็นที่ต้องเทิดพระเกียรติเพราะอะไรรู้ไหมครับ เหตุผลสั้นๆนะ เพราะกษัตริย์มีอำนาจผูกขาดสูงสุด คุณจะดีจะชั่วจะได้ดีได้ดีก็ขึ้นกับกษัตริย์ คุณทำดีขนาดไหนถ้าเขาไม่ชอบขี้หน้านะคุณก็จะมีอันเป็นไป อย่างในปีดีหรือทักษิณหรือใครต่อใครยิ่งลักษณ์ คุณทำชั่วขนาดไหน ถ้าถูกใจเขาอย่างประวิตรวงษ์สุวรรณ ประยุทธ์จันทร์โอชา หรือใครต่อใครเนี่ยนะ ที่ดีได้ดีเนี่ย ไอ้ประธานศาลรัฐธรรมนูญอะไรกกต.ทั้งหลายแหล่เนี่ยยิ่งทำชั่วเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ดี เพราะฉะนั้นคนชั่วมันเต็มบ้านเต็มเมืองครับ ช่วงที่มารครองเมืองเนี่ยนะ เขาเรียกว่าคนดีถูกฆ่ากลางถนนคนชั่วขึ้นนั่งบัลลังก์บนฟ้าฝนจึงไม่ตกมา เขาต้องทำครับเพื่อเอาใจเจ้าประจบสพพระเจ้าชอบเรื่องประจบสพ แม้แต่นายก ที่มาจากการเลือกตั้งที่คุณชอบเนี่ยอย่างในปีดีก็เอาใจเจ้า ทักษิณก็ต้องเอาใจเจ้าครับ อุตส่าห์จัดงานใหญ่โต60 ปีครองราชย์เชิญกษัตริย์ เรียกว่าทุกพระองค์ในโลกนี้มาไม่ใช่ของง่ายๆนะครับ อุตส่าห์ไปล็อบบี้มา คุณทักษิณเคยบอกว่า แกมีรองนายกหลายคนนะ7-8 คนนะเยอะมาก เพราะแกจะไม่ทำอะไรเองเลยแกจะใช้สมองสั่งงานอย่างเดียว แล้วก็มอบหมายเป็นพื้นที่มอบหมายแต่ละด้านไปนะแกจะไม่ทำอะไรเองเลย สิ่งที่ทักษิณจะทำสำคัญที่สุดอันแรกคือโครงการพระราชดำริครับ แปลกไหมล่ะครับ เป็นนายกแต่ต้องทำเองให้คนอื่นทำแทนไม่ได้เพราะต้องการเอาใจกษัตริย์ ทำไมนายกทุกคนต้องไปหาเปรมครับ เปรมมันจะไปมีความรู้อะไรผมถาม มันเคยทำธุรกิจอะไรเป็นที่ปรึกษาทำอะไรครับ เปรมที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเป็นนายกเขาไม่เคยลงเลือกตั้งเลยนะ แต่ถ้าเปรมไม่ได้เป็นทหารที่ยึดอำนาจมันมีพิจิตรกุลวณิชสมัยนู้นมีอธิกำลังเอกมีชุติจงใจยุทธ เป็นลูกมือลูกตีนมัน นายกทุกคนต้องไปหาเปรมเพราะเปรมเป็นตัวแทนกษัตริย์ ทักษิณเองก็ต้องไปหาเปรมและทักษิณก็เข้าใจผิดว่าเปรมเป็นหัวหน้ากบฏไม่ใช่กับหัวหน้ากบฏชื่อภูมิพล ทำไมยิ่งลักษณ์แต่งตัวซะสวยเลยไปหาเปรมจริงไหม ใส่ชุดราตรีสโมสรไปงานอะไรน่ะสันนิบาต ไปดูดนตรีกับเปรมเอาใจเปรมแล้วได้อะไรครับ เอาใจเขาไม่ได้ประโยชน์เลยนะครับ สมัครเอาใจเจ้าไหม <laughs> สมัครก็ตาย9-0เนี่ย คนที่รักเจ้าที่สุดนะครับโดนศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเนี่ย9-0นะครับไม่เหลือเลยนะ แพ้ราบคาบเลยครับ ในขณะที่ตุลาการเองมันก็ออกหากินในการออกสื่อออกอะไรมันก็ไม่ผิดมันบอกให้ความรู้ ขอโทษนะครับคุณสมัครทำกับข้าวให้ความรู้ไหมครับใช่ไหม คือตอนนี้มันจ้องเอาผิดอ่ะ วันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชามันบอกว่า เรื่องธรรมกายนี่กฎหมายต้องเป็นกฎหมายครับ พี่น้องครับ จะไปรอให้เป็นประชาธิปไตยก่อนไม่ได้ครับมันสายเกินไป พูดอย่างเงี้ยนะ ผมถามคุณนะ ผมถามตรงๆง่ายๆ ประเทศชาติทุกวันเนี่ยที่โดนต่างประเทศเขาไม่ยอมรับเพราะคุณยึดอำนาจเนี่ย คุณบอกไม่ผิด เพราะนั่นเพราะนี่อ้างไป กฎหมายบัญญัติชัดเจนว่ามันผิดนะโทษในประหารชีวิตต่ำสุดคือจำคุกตลอดชีวิตคุณบอกไม่ผิด กษัตริย์รับรองไอ้พวกนี้ด้วยนะ ศาลก็บอกไม่ผิด แล้วอย่างอื่นผิดหมดแล้วครับ ไปหาว่าเขาฟอกเงินเนี่ยสารพัดบุกรุกป่าบ้างอะไรบ้างลักของโจร ขอโทษนะครับผมไม่ได้ดูถูกนะ ต่อให้อาจารย์มั่นภูริทัตโตมาอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อให้หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ต่อให้พระพุทธเจ้ามาอยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่รอดครับ อาจารย์คิดว่ารอดไหม เอาคนที่คุณคิดว่าดีที่สุดมาอยู่ตรงนี้นะก็ไม่รอดครับ ในขณะเดียวกันเอาคนที่บัดซบที่สุดมาอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าทำงานให้ภูมิพลยังไงก็ไม่ผิดครับ ไม่ใช่ไม่ผิดอย่างเดียวนะ เดี๋ยวมันจะได้เป็นองคมนตรีด้วย เดี๋ยวจะได้เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญ อย่างขี้หมูขี้หมาเนี่ยต้องเป็นอธิการบดี คณบดี นายกสภามหาลัยใช่ไหมครับ เป็นประธานสภาปฏิรูป คือคนดีที่สุดในโลกนี้ ในอดีตกี่พันปีก็แล้วแต่เอาพ่อขุนรามมาวางอยู่ตรงนี้ก็ผิดครับ เอาคนที่บัดซบที่สุดเลวที่สุดเอาเทวทัตใครก็ได้ที่คุณคิดว่าเลวที่สุดเนี่ยซาตานมาอยู่ตรงนี้อยู่กับภูมิพลเนี่ย ยังไงมันก็ได้ดีครับ และแบบนี้เนี่ยคุณจะหลอกกันไปถึงไหนใช่ไหม
มา นา สาว อย่าตั้ง อย่าดูแคลนคนหมื่นแสนร่วมอยากยืน ขึ้นเอาชัย ถึงสายเลือดล้นนองดินถึงชีวิตเมื่อสิ้นเลือดไปถึงน้ำตาเอารินไหลเอาบ่พ่ายพวกใจหัก คนผู้ที่คอยรุกราวี โอกที่นำชัยคืนมา